ฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่สอดเข้าปิดล้อมป่าสงวนแห่งชาติ บุกยึดไม้หวงห้ามขนาดใหญ่ ถูกลักลอบตัดแปรรูป หลังกลุ่มขบวนการแอบลักลอบเข้าไปตัดไม้หวงห้าม ในอำเภอสั่งคุมเข้มเฝ้าพื้นที่ล่อแหลมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
นายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดมอบหมายสั่งการให้ นายภัทรดนัยอุทัยรัตน์ปลัดอำเภอแม่สอดนำกำลังชุดเคลื่อนที่เร็วกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอแม่สอดที่สามสนธิกำลังทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตกห้าบ้านห้วยไม้แป้นเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและฝ่ายที่เกี่ยวข้องจำนวนกว่า สามสิบ นาย พร้อมอาวุธร่วมกันเข้าปิดล้อมพื้นที่ป่าสงวนติดกับหมู่บ้านพบพระน้อยหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หลังชุดการข่าวของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสืบทราบว่าภายในพื้นที่ป่าสงวนดังกล่าวมีกลุ่มชายฉกรรจ์แอบลักลอบเข้าไปตัดไม้หวงห้าม เมื่อกำลังเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงเป้าหมายเจ้าหน้าที่ได้เร่งการเดินเท้าเข้าพื้นที่ป่าซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่จำนวนมากขึ้นปกคลุมไปทั่วบริเวณป่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พบร่องรอยการชักลากไม้ไปตามเส้นทางธรรมชาติติดไหล่เขาใกล้กับทางเข้าออกหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่ยังตรวจพบต้นยางและไม้หวงห้ามขนาดใหญ่จำนวนไม่ต่ำกว่าสามต้นซึ่งแต่ละต้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ต่ำกว่าห้าสิบเซนติเมตรถูกลักลอบตัดโค่นล้มไปกองกับพื้นโดยไม้ขนาดใหญ่ทั้งหมดถูกทำการเลื่อยแปรรูปเป็นแผ่นหลายหลากขนาดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า แผ่น และไม้บางส่วนถูกลำเลียงออกจากพื้นที่ไปแล้วเจ้าหน้าที่จึงทำการตีตราประทับอายัดไม้ทั้งหมดเป็นของกลางพร้อมช่วยการลำเลียงของกลางทั้งหมดออกจากป่าไปทำการเก็บรักษาพร้อมสอบสวนขยายผลทางคดีจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนหน้านั้นเมื่อหลายวันก่อนชุดการข่าวของฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดได้รับการแจ้งข่าวจากชาวบ้านว่าบริเวณป่าสงวนดังกล่าวชาวบ้านพบกลุ่มชายฉกรรจ์ไม่ทราบฝ่ายหลายคนแอบลักลอบนำเครื่องมือเข้าไปตัดโค่นต้นไม้เสียงดังแต่ไม่มีชาวบ้านคนใดกล้าไปขัดขวางเนื่องจากเกรงจะได้รับอันตรายชุดเคลื่อนที่เร็วกองร้อยอสอำเภอแม่สอดจึงประสานเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ร่วมกันเข้าไปตรวจสอบจนพบมีการลักลอบตัดไม้ในป่าสงวนจริงซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่ากลุ่มขบวนการนี้เป็นมืออาชีพเนื่องจากรู้เส้นทางการหลบหนีจากการตรวจจับของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีซึ่งสถานการณ์ล่าสุดหลังจากเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายต้องนำกำลังไปปิดกั้นพื้นที่แนวชายแดนไทยเมียนมาเพื่อป้องกันการสกัดลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพื่อสกัดโควิดทำให้กลุ่มกระบวนการค้าไม้ฉวยโอกาสช่วงเจ้าหน้าที่นำกำลังเฝ้าชายแดนแอบลักลอบเข้าไปตัดไม้หวงห้ามในป่าสงวนซึ่งขณะนี้ นายอำเภอแม่สอดได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่สอดทุกชุด ปฏิบัติการให้เฝ้าระวังแนวชายแดนอย่างเข้มงวดในทุกมิติ ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานต้องทำหน้าที่อย่างหนักทั้งลาดตระเวน พิทักษ์พื้นที่ป่าไม้ที่มีไม้หวงห้ามตลอดจน ต้องลาดตระเวนตลอดทั้งแนวชายแดนและพื้นที่ล่อแหลม เพื่อสกัดกั้นโควิด สิบเก้า และการกระทำผิดกฎหมายทุกประเภท ตามแนวชายแดนจังหวัดตากตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง